Hello สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ผมอยู่กับผมนะครับเติ้ลนะฮะวันนี้ก็ อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะวันนี้ผมก็จะมาสอนสร้างอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมา สอนสร้างคอมพิวเตอร์แบบ คือยังไงทุกทีตอนที่ผม ไปเห็นมามันมีแบบ หนึ่งบล็อกอะหนึ่งจอแบบสั้นๆนะแต่นี้ผมก็จะมาทำให้จอมันยาวขึ้นนะครับผมก็ เทเดน นี่นะผมตามข้างหลังนี้นะฮะ ทุกทีเวลาเราเห็นเราจะเห็นแค่เดียวไงเราจะเห็นแบบสั้นๆนะฮะไม่ยาวมาก โอเคแล้วผมเดี๋ยวผมก็จะมา สอนสร้างเลยนะผมแบบ ทั้งสั้นทั้งยาวไหม อันนี้ก็ไม่รู้นะจ๊ะ โอเคนะผมวิธีการสร้างก็ ง่ายมากๆนะฮะ อันนี้แบบยาวกว่านะผมก็วาง ลืมอีกแล้วครับผม ไม่ได้ลงนานก็อุปกรณ์ก็มี บันได ไม้แปรรูปปุ่มกดใช่ไหมแล้วปุ่มกด button ก็ รัวไม้แบบนี้ stone brick แบบเป็นบันไดแล้วก็ รางรถไฟ redstone แล้วก็ stone slab นะฮะ โอเคขั้นตอนแรกเราก็ วางบล็อกไม้แปรรูปไป3บล็อกเอ้ย4บล็อกเลย3บล็อก4บล็อกแบบนี้นะครับผม แล้วเราก็ วางไม้แปรรูปให้มันกลับหัวแบบนี้นะ โอเค แล้วก็วาง stone slab ไป2บล็อกแบบนี้ โอเคครับผม แบบนี้ฮะวางรางรถไฟไปแบบนี้นะครับ แล้วก็วางปุ่มกดไปตรงนี้ ส่วน red ถูกว่าถูกแล้ว redstone ก็วางเป็นเหมือนคล้ายๆเมาส์นะผมจะเอาไม่เอาก็ได้เพราะว่า อันนี้ผมก็เพิ่งจะคิดมานะครับผม แล้วก็วางแบบนี้นะฮะเป็นหน้าจอ โอเคนะครับผมเมื่อทำเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะมา หารูปภาพใช้รูปภาพนะครับเป็นหน้าจอ นะแบบนี้โอเคแล้วก็ เราจะทำเก้าอี้แบบนี้ก็ได้นะเก้าอี้แบบเป็นรั้วอย่างนี้ก็ได้นะครับผมไม่ว่ากันนะฮะ นี่นะผม ทำไปเลยนะผม เสร็จแล้วครับผม แบบนี้ก็เป็นแบบ2จอนะฮะก็เป็นแบบง่ายๆนะไม่ยากมากนะครับผมก็ ทำกันได้ที่บ้านนะครับผมแต่ยังไม่เสร็จดีนะฮะอันนี้ จะตกแต่งเพิ่มเติมอะไรก็ได้ผมเป็นอันนี้เป็นแบบลิ้นชัก เป็นลิ้นชักนะเราจะทำให้มัน พิมพ์ให้มันเหมือนรูปอะไรเขาเรียกว่าไง ช่างแม่ง แบบนี้ก็ได้ผมเสร็จแล้วนะครับผม ก็ง่ายๆนะแบบจอยาวนะครับผมนะเหมือนกันเดะ เวลากดปุ๊บเป็นไง แป้นพิมพ์เรืองแสงเย็ดเข้ โอเคนะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วเราจะมาทำแบบ อันสั้นๆนะฮะ คือแบบอย่างที่เราเคยเห็น ก็คือหน้าจอเดียวนะฮะขั้นตอนแรก เราก็วางไป3บล็อกแบบนี้นะครับผม แล้วก็วางไปแบบนี้เอาผิดขออภัยด้วยครับ วางไปแบบนี้นะฮะ โอเค เมื่อเราได้แบบนี้เสร็จปั๊บ เราก็เอา stone slab มาวางแบบนี้นะฮะ โอเค แล้วก็วางไปแบบนี้เพื่อเป็นหน้าจอนะครับผม ก็เป็นแบบสั้นๆ เอาวางผิด กดผิด กดผิด แล้วก็วางป้ายวางอันนี้ไปนะครับผม อันนี้ก็ทำอย่างนี้นะฮะ แล้วก็จะได้แป้นพิมพ์มา แต่เราไม่สามารถทำแบบอย่างนี้ได้นะผม มันจะเป็นแบบ ตั้งขึ้นมานะฮะแล้วก็ วางส่วน อันนี้ไม่ต้องสงสัยว่าไอ้รั้วหินมันทำไมมันเป็น CPU นะครับผม CPU นะครับ มันเป็น CPU โอเค แล้วเราก็ไปหาภาพมาแบบนี้ โอเคนะครับ หรือสำหรับรุ่นใหม่ๆเราก็ใช้อันนี้ก็ได้นะ นี่แบบนี้ เอาไม่ได้วะ ไม่ได้อะ หรืออะไรยังไง แบบนี้ เฮ้ย ไม่ทำแม่งละ จำไม่ได้ครับผม หรือว่าผมทำผิด อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจละ ช่างนะผม โอเค แล้วก็จะได้มาออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้แล้วนะครับผม สุดยอดไปเลยนะฮะ ก็เสร็จพิธีนะครับผม เราก็จะทำเป็นเก้าอี้ เก้าอี้อะไรก็ได้ ยังก็ได้ครับผม นี่แบบนี้ก็ได้ ยาวๆไป นั่งกันให้หมดเลยนะฮะ เสร็จแล้วนะครับผม ก็แบบนี้ก็จะเป็นแบบสั้นๆ เอ้ย สับกัน สับกัน อันนี้จะเป็นแบบสั้นๆนะฮะ ไม่ยาวมากนะผมก็แบบจอเดียวนะฮะ เป็นหลังเต่านะฮะ อันนี้ก็แบบ ทันสมัยขึ้นมาหน่อยจอยาวขึ้นนะฮะ โอ้โห รุ่น Apple โอ้โห เป็นไง อย่าเฮ่ โอเคนะผมก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ นี่นะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผม กด Subscribe ด้วยนะผม ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้ผม โอเคนะฮะ ก็ สำหรับวันนี้ผมก็มาสอนสร้างง่ายๆแบบนี้นะครับผม ถ้าเกิดใครอยากให้ผมสอนสร้างอะไรก็บอกผมได้นะครับผม แบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะไปหามาให้และสอนอย่างละเอียดเลยนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้